แกงป่าปลาขูด ทานกับปลาทอด ปลานิลแดดเดียว เข้ากันเข้ากัน แกงป่าเผ็ดกำลังดี รสชาติโอเคค่ะ ใส่ใบกะเพราจุกๆไปเลย ใช้เนื้อปลากาย ขูดรวมกับปลายี่สก ตำให้เหนียวพรมด้วยน้ำเกลือ แล้วเอาไปปั้นเป็นลูกชิ้น เอาไปต้มให้สุก ผัดพริกแกงในน้ำมันให้หอม เติมน้ำ กะให้พอดีกับเนื้อปลา ใส่ลูกชิ้นปลาลงไป ใส่เครื่องเทศ กระชาย พริกชี้ฟ้าแดง พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด และใบกะเพรา แต่ละอย่างเราจะต้องใส่ตามขั้นตอนนะคะ อันไหนที่ว่าสุกยากเราก็จะใส่ก่อน อันไหนที่สุกง่ายเละง่ายเดี๋ยวเราไปใส่ทีหลังค่ะ แกงเดือดดีเราปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ มะเขือเปราะหั่นสี่ค่ะ ลูกหนึ่งหั่นสี่แช่น้ำเกลือจะได้ไม่ดำ พอเราชิมแกงสุกได้ที่แล้วก็ใส่มะเขือเปราะลงไป แล้วก็ถั่วฝักยาวหั่นท่อน ปิดฝานะคะ สักพักหนึ่งมะเขือเปราะจะไม่ดำค่ะ กดมะเขือเปราะให้จมน้ำนะคะ แล้วจะไม่ดำ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ ใส่ให้เยอะๆเลย วันนี้มันหอมมากๆ เป็นสมุนไพรด้วยค่ะ ขับลมดีนักแล พอสุกได้ที่ก็ปิดไฟค่ะ ทานได้แล้วเนี่ย น่าอร่อย น่าทานมากๆเลยค่ะ วันนี้มีเมนูทานคู่กับแกงป่าก็คือปลานิลแดดเดียวทอด ทอดให้กรอบๆหอมๆยั่วๆมากเลยค่ะ
แต่แกงป่าฝีมือ ตอนนี้ก็มีปลาหมอคางดำเนาะกำลังอาละวาดเลยปลาหมอคางดำ
ทานด้วยกันเข้ากันเข้ากัน
ก็ปลาหมอมันก็อร่อยใช้ได้ต้องปรุงก่อนนะ
เมนูนี้ ถ่าย
รสมันจะจืดหน่อย
ที่วัดบางกะดีค่ะจังหวัดปทุมธานี
ดูข่าวเมื่อเช้าอ่ะ
งานขาวดำ ยังมีอีกประมาณ สองถึงสาม เมนูนะคะ พ่อครัวแม่ครัวสับเปลี่ยนกันบ้าง อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ รอติดตามชมเมนูต่อไปนะคะ